ร้อยปอนด์ครับ เป็นมวยรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่อยู่ในแผนงานการสร้างของทีมงานเพชรยินดีแหละครับ
ที่แล้วแล้วนี่ก้องโลกครับ ก้องโลกไปชนะสิงห์สำออยเลขาก๊อฟแปดริ้วเอาไว้ในไฟต์ล่าสุดครับ วันนี้ทีมงานแคมป์ เลขาก๊อฟแปดริ้วก็ส่งนี่ครับ ส่งเด่นมีชัยครับมาแก้มือล้างตากับก้องโลกเดี๋ยวดูได้ไม่ได้รูปร่างยาวมาเลยครับ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับคู่แรกคู่เปิดหัวครับ มาครับยกแรกครับเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ คู่ที่ห้าเพชรยินดีวันนี้ครับคู่แรกช่วงที่สองครับ ก้องโลกอยู่มุมแดงนะครับเด่นมีชัยมุมน้ำเงินครับเด่นมีชัย ตั้งอกตั้งใจครับมาแก้มือล้างตาแทนเพื่อนร่วมค่ายครับแต่โดนจิ้มท้องมาก่อนครับ แหม่โลนซ่ารายนี้ไม่ธรรมดาเลยครับก้องโลกแหม่จี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับในพิกัด ร้อยปอนด์แบบนี้ครับ ยังดูสงวนท่าทีกันอยู่นะครับช่วงต้นเกมแบบนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ยี่สิบห้าถนนทุกสายมุ่งสู่ราชดำเนินครับยี่สิบห้านี้รายการใหญ่เลยแหละครับ โยธินกับชายล่าครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ โยธินก็แน่นอนครับเข่านี่หนึบครับชื่อเสียงบารมีมวยไม่ธรรมดาครับส่วนชายล่าก็แชมป์สองเส้นเลยนะครับเดี๋ยวดูครับในหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับยี่สิบห้าที่ราชดำเนินครับศึกเพชรยินดี เตะเจาะล่างไปครับก้องโลกเริ่มท้าทายกันแล้วล่ะครับ
ไม่ว่ารุ่นเล็กๆนะครับแต่ว่าฝีมือมวยนี่ไม่ธรรมดานะครับ เริ่มขยับเข้าหาครับฝ่ายแดง ก้องโลกนะครับ สั้นกว่าหน่อยแต่ว่าเปิดเกมเลยนะครับขวากับขวาแล้วครับ ดูนะครับนี่นะครับชิงกันออกนะครับ ค่อยๆขยับเข้าไป ก้องโลก ขยับเข้าหาเขี่ยล่าง ถือว่าเด่นมีชัยเองนี่ก็ไม่ตกใจด้วยนะครับแล้วก็มีตีนซ้ายหน้า เอาละครับมวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายหน้านี่ดูว่าออกได้แม่นครับ
นั่งไกลๆนั่งฝั่ง พยายามสาดแข้งดักเสียบครับ อาศัยความยาวครับส่วนก้องโลกก็เบียดเข้าไป เบียดเข้าไปเตะเข้าไป นี่ครับซ้ายเตะขวาครับต่อยลำตัวไปก่อนนะครับเตะขวาโดนโดนเข่าขึ้นมาครับพยายามเน้นในครับมีแข้งนำไปก่อนครับ
ถือว่ารูปร่างยาวกว่านะครับ เด่นมีชัยมีลูกถีบนำไป แล้วก็นี่นะครับก้าวไปแทงซ้ายสวยแล้วครับโอ้ก้องโลกเองจับบนตัวเล็กนะครับที่จะสู้บนเลยมีแข้งขวาด้วยครับเอาเกมการชกแลกกันสนุกแล้วครับแบบนี้โอ้โห ดูดูนะครับความยาวนี่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับมีลูกขวางแล้วก็แทงเจ็บๆทั้งนั้นครับ
นี่ครับลูกยาวลูกแทงของทางด้านเด่นมีชัยครับต้องบอกว่ากดดันทางด้านก้องโลกพอสมควรแม่จังหวะนี้ครับเกี่ยวล่างเสียหลักนิดนึงครับดูครับอีกคนนึงครับเตี้ยสั้นกว่าแต่ว่าได้เปรียบในเรื่องความเก๋าอีกคนนึงสูงใหญ่ยาวครับกระดูกมวยน้อยแต่ว่าแทงเจ็บเหลือเกินครับดูครับโอ้ย
โอ้โหเหลี่ยมเชิงไม่ธรรมดานะครับก้องโลกมีคอยหมุนออกแล้วก็มีแข้งขวานะครับสกัดเอาไว้แรงๆจะต้านความใหญ่ไหวหรือเปล่านะครับเดินขยับเข้าไป ดูครับเบียดแทงโอ้โหลูกแทงซ้ายนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับของเด่นมีชัย
โอ้เอาศอกคอยสับคอยดักไว้ครับเตะไว้ครับ ก้องโลกนี่จี๊ดจ๊าดอยู่แล้วครับรายนี้ครับ โลนซ่ารายนี้ไม่ธรรมดาครับอย่างที่เราเห็นผลงานไปก่อนหน้านี้ส่วนเด่นมีชัยในนี่โอ้เสียบแหลมเหลือเกินครับรูปร่างดีเลยครับ อ่านี่ครับขวาครับพยายามแทงยัดเข้าไปเลยครับลุยต่อครับดูหน้าตาครับแหม่เกี้ยวกลาดเอาจริงแล้วครับ นี่แทงขวาเข้าไป แทงเข้าขวาอีกทีหนึ่งครับส่วนก้องโลกเล็กกว่าแต่พยายามตีสู้เหมือนกัน
นี่ครับเล็กกว่าก็จริงแต่ว่าพยายามจะขึ้นคอครับแต่ว่าความใหญ่ความยาวของเด่นมีชัยครับสร้างความกดดันพอสมควรครับดูแทงซ้ายแทงขวาแต่ละดอกครับแล้วก็หมดยกครับเดี๋ยวพักให้
สามครับ หมัดซ้ายคอยต่อยไว้ก่อนครับ แล้วพยายามหมุนออกข้างเตะขวาไปครับก้องโลกโอ้นี่ครับพอถึงตัวแกเสียบแล้วแกเทเลยครับเด่นมีชัย
ยังคงเดินเบียดเหมือนเดิมนะครับอาศัยรูปร่างนะครับเสียบเข้าไปนี่แหละครับไม่ต้องสนนะครับขวางแล้วก็แทงก้องโลกนี้เก๋าเกมเลยนะครับแข้งขวาออกได้แม่นออกได้แรง วงในพยายามจะไล่แขนโอ้โหแต่ว่ารูปร่างเล็กกว่าดูว่าตั้งกำแพงหน้าเอาไว้นะครับ เด่นมีชัยจะตีได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
นี่ครับพยายามจะเดินครับอาศัยความใหญ่ความยาวเดินเบียดเดินชนไปเรื่อยครับขณะที่ก้องโลกนี่ตั้งรับจังหวะสองครับเตี้ยสั้นกว่าแต่ว่าเอาความเก๋า ไอ คิว สมองมวยมาสู้ครับกับความใหญ่ความยาวครับดูครับซ้ายสับเข้าไปครับแม่แล้วก็ถีบขวาเบรกไว้ครับป้องกันตัวก่อนครับทางด้านก้องโลก
อ้าวเสียบอย่างเดียวครับเด่นมีชัยเสียบอย่างเดียวครับ อืมจังหวะนี้อ้าว แม่ดูว่าจับเสียเปรียบแต่ก็ยังตีได้ครับเข่าขวาของเด่นมีชัยครับ เดินเข้าไปครับต้องระวังต่อยท้องระวังศอกเลยครับพอถึงตัวเนี่ยเสียบแล้วแม่นี่ครับ อาศัยเหลี่ยมครับก้องโลกเล็กกว่าแต่มีเหลี่ยมครับบิดเอาไว้
มาได้หลักเหลี่ยมเนี่ยช่วยนะครับเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเหลี่ยมดีโอ้โหแต่ว่าวงในนี่เวลาจับได้ขวางได้นี่แทงเจ็บเหลือเกินแล้วครับเด่นมีชัยสถานการณ์ก็ยังถือว่ายังใกล้เคียงกันจริงๆครับมาถึงตอนนี้ครับ
เนี่ยเป็นไปได้หมดสถานการณ์ตอนนี้ครับทางด้านเด่นมีชัยครับความยาวแทงเจ็บๆขณะที่ก้องโลกครับมีเหลี่ยมมีทรงครับมาสู้กับความใหญ่ความยาวครับนี่ครับ ทำให้เขายังอยู่ในเกมของตัวเองครับเดินต่อครับทางด้านเด่นมีชัยไม่สนใจครับหัวใจนี่เกินร้อยอยู่แล้วครับขึ้นคอได้ครับก้องโลกเด้งเข่าซ้ายเสียบขวาคืนนี่ครับเด้งเข่าขวาครับพยายามจะขึ้นคอครับตัวเล็ก
อ่าช่วงปลายๆนะครับยกที่สามครับ แหม มวยเล็กๆแบบนี้ครับ เหมือนผ้าขาวครับไม่ต้องจริตจะก้านกันเยอะครับใส่กันเต็มที่หมดยกที่
ครับอาศัยเหลี่ยมช่วย อาศัยหลักเหลี่ยมนะครับมีลูกเบียดลูกแทงโอ้โห ดูนะครับมาแต่ละเม็ดโอ้โหเด่นมีชัยเสียเสียบอย่างเดียวแต่สายแทงซ้ายก้องโลกอาศัยหลักเหลี่ยมวนออกข้างนะครับเรามีแข้งขวานี่สู้แต่ตอนนี้มาถึงตอนนี้นี่เอาแล้วครับยังได้เหลี่ยมช่วยอีกนะครับ
นี่ครับความเก๋าของทางด้านก้องโลกนี่ต้องบอกว่าเก๋าเกินตัวจริงๆครับตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าความเก๋านี่เหลือร้ายครับ เด่นมีชัยไม่สนครับเก๋าได้เก๋าไปอย่ายุบอย่าย่นให้ผมเห็นครับดูครับดูครับขาพันไปพันมากินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยครับทางด้านก้องโลกโอ้โห น่าติดตามจริงๆครับทั้งแดงแล้วก็น้ำเงินครับ
โอ้บรรยากาศคึกคักมากๆเลยแหละครับในเวทีครับมวยคู่นี้ครับ เป็นร้อยปอนด์คุณภาพเลยครับเนี่ยชิงล็อกคอไว้ก่อนเลยครับก้องโลกแต่โดนแทงมาแล้วพยายามบิดพยายามเททิ้งไปเลย
ได้เหลี่ยมมาช่วยอย่างเดียวนะครับโอ้โหเก๋าจริงๆก้องโลกดูนะครับหลักเหลี่ยมมีลูกถีบออกแข้งสกัดเอาไว้แต่วงในพอจับได้นี่ได้ลุ้นทุกทีโอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีครับเวลาตีได้นะครับเด่นมีชัยเอาละครับสถานการณ์ก็ยังถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่ออกได้ตามหน้าเลยนะครับมาถึงตอนนี้
เป็นไปได้หมดครับไม่ว่าใครจะแพ้ชนะเชื่อเหลือเกินว่านักน้องทั้งสองมุมนี้ได้ใจแฟนๆมวยทั่วประเทศครับชกกันแบบนี้ครับวงนอกนี่เป็นของทางด้านก้องโลกครับมีหมัดมีแข้งครับแต่ว่าวงในของเด่นมีชัยครับยังเสียบได้ต่อเนื่องครับดูครับเสียบซ้ายยัดเข้าไปขวาตั้งกำแพงไว้เสียบโอ้โห
โอ้เสียบทีละทีนี่เสียงเฮมาเลยนะครับ เสียงเฮของเด่นมีชัยครับโดนเตะขวามาก่อนครับ วงในไม่ให้จับครับโดนแทงมาก้องโลกแล้วเนี่ยครับเททิ้งครับโอ้เล็กกว่าก็จริงครับวงในแต่ว่าเนี่ยครับมีหลักมีเหลี่ยมผ่อนหนักเป็นเบา
ได้เหลี่ยมนะครับมาช่วยนะครับลูกทีพลอยสกัดเอาไว้เอาไม่สนเด่นมีชัยจับได้นี่ก็แทงแทงโอ้โห สถานการณ์นะครับในวิธีตอนนี้นี่ปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับมวยคู่นี้ นะครับเข้าไปขวางแทงก้องโลกอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับบิดนิดเดียวโอ้โหแต่ว่าเด่นมีชัยก็ยังแทงไปต่อเนื่องโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกแล้วครับ
นี่ครับความพยายามดีเหลือเกินครับทางด้านเด่นมีชัยครับไม่ว่าสถานการณ์จะออกมาในแบบไหนครับแต่ว่าเขาพยายามจะชกในเกมที่ตัวเองถนัดครับเดินเสียบเดินแทงเดินอัดเดินปั๊มไปเรื่อยครับขณะที่ก้องโลกครับ ตัวเล็กก็จริงครับแต่ว่า ดึงคู่ชกให้มาชกในเกมในแผนของตัวเองครับโอ้ยดักแทงซ้ายลูกนี้ของเด่นมีชัยครับเสียงเชียร์ดังขึ้นมาอีกครั้งครับ
โอ้โหพยายามจะกระทุ้งเข่าอย่างเดียวเบียดเข้าไปเอาตี โอ้ก้องโลกก้องโลกตั้งกำแพงเอาไว้นะครับแล้วก็มีแข้งคอยประกาศเด่นมีชัยไม่สนนี่แหละครับโอ้โหจังหวะค้ำแล้วก็แทงโอ้โหเนื้อเนื้อเน้นเน้นนะครับพยายามจะเร่งนะครับเสียงเชียร์นี่ ก็หึ่มเวทีไปแล้วนะครับตอนนี้
อ่าเน้นต่อครับเดินต่อนี่ครับแทงซ้ายครับ เดินเข้าไปเสียบก้าวเข้าไปเสียบเลยครับ ก้องโลกก็พยายามตั้งกำแพงขวางไว้ก่อนเลยครับ โอ้วงในได้เฮตลอดครับได้บิดได้เสียวตลอดครับวงในของเด่นมีชัย
โอ้สถานการณ์ตอนนี้นี่
โอ้บีบหัวใจแล้วครับแบบนี้ครับเอาอีกหรือเปล่าครับอ้าวแม่หันไปมองทีมงานพี่เลี้ยงบอกพอแล้วครับบางยาครับ
ถูก นี่ครับ นี่ครับอย่างที่พี่เอกบอกสถานการณ์ตอนนี้นี่บีบหัวใจกองเชียร์ไม่พอครับแต่ว่าบีบหัวใจกรรมการทั้งสามท่านด้านล่างด้วยครับที่ให้คะแนนอยู่ครับ ก้องโลกก็มองว่าสี่ยกที่ผ่านมาครับผมออกแข้งมีหลักมีเหลี่ยมครับคะแนนน่าจะตุนไว้ครับขณะที่ทางด้านเด่นมีชัยครับมองว่าที่ยกที่ผ่านมาครับเดินเสียบเดินแทงเข่าแหลมแรงของเขาก็นะพอที่จะเอาชนะได้เช่นเดียวกันครับบังลีครับดูครับท้ายที่สุดแล้วใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ
ก็อยู่ที่กรรมการด้านล่างทั้งสามท่านเลยครับเกมการยกก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วครับศิลปะกับพละกำลังนะครับ จังหวะฝีมือกับเข่ากรรมการจะออกทางไหนนะครับครบห้ายกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงนะครับเดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่สอง ใบคะแนนสุดท้ายนะครับจะหันไปทางไหนนะครับ เด่นมีชัยนะครับโอ้โห เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกพลิกล็อก โอ้โหเรียกว่าภาคสองน่าจะมีแล้วครับมวยคู่นี้